สำหรับงานชะลอโรคชะลอวัยของโรงพยาบาลเชียงใหม่ฮอสพิทอลของเรานะครับ จัดขึ้นเป็นครั้งที่ หก แล้วนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับเป็นธีมสำหรับโรคภัยใกล้ตัวที่เราเนี่ยหลายๆคนเลยเป็นการเรียกว่าประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยของคนวัยทำงาน แล้วก็จนถึงวัยกลางคนเลยนะครับ ที่จะเป็นโรคพวกนี้ก็คือโรคกรดไหลย้อน แล้วก็โรคกระเพาะอาหารอักเสบ ซึ่งเป็นโรคที่เจอบ่อยมาก แล้วก็มีความทุกข์ทรมานครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการที่จะกำเริบบางครั้งเนี่ยทำงานอยู่ก็ไม่สามารถไปทำงานได้ หรือบางคนกำเริบหนักจนถึงขั้น รบกวนการนอน และที่สำคัญคือผลที่จะตามมาในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมะเร็ง กระเพาะอาหารหรือมะเร็งหลอดอาหาร อันนี้คือสิ่งที่อันตรายนะครับสำหรับครั้งนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจาก นักวิจัยชื่อดังของประเทศไทยของเรา ท่านเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาศึกษาวิจัยเกี่ยวกับสมุนไพรไทยครับ ชื่อดังก็คือขมิ้นชัน ปกติเรากินเข้าไปเนี่ยมันละลายน้ำได้น้อยมาก แต่วันนี้เนี่ยด้วยนวัตกรรมของตัวท่านเองที่คิดค้นมา สามารถทำให้ขมิ้นชันละลายน้ำและออกฤทธิ์ในร่างกายเราได้ ท่านคือดอกเตอร์ณัฐพลโพวิจิตร นักวิจัยชื่อดังด้าน สมุนไพรไทยเลย ได้รับรางวัลจากทั่วโลกเลยครับ โดยเฉพาะรางวัลนวัตกรรมยอดเยี่ยมจากประเทศเบลเยียม
ตอนนี้ดิฉันอยู่กับดรณัฐพล โพวิจิตร ประธานบริษัท Detox ประเทศไทยจำกัด และประธานบริษัท Champ of Champ Innovation จำกัดนะคะ
ผลงานที่เราได้รับรางวัลก็คือเป็นผลงานของสมุนไพรขมิ้นชัน ขมิ้นชันเนี่ย มีคุณสมบัติที่ดีต่อการรักษาโรคได้มากมายก่ายกอง ไม่ว่าโรคทางด้านของการอักเสบโรคของการติดเชื้อ หรือโรคเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์เช่นการติดเหล้าแต่ขมิ้นชันเหล่านี้พอเรามาใช้รักษาจริง ปรากฏว่ามันมันได้ผลน้อย หรือแทบจะไม่เกิดการเกิดผลในการรักษาที่ดีเลย เนื่องจากว่ามันมีข้อด้อยอยู่ ตรงที่ว่ามันไม่สามารถดูดซึมเข้าเข้าสู่ร่างกายได้จริง หรือดูดซึมได้ก็ปริมาณที่น้อยมาก จนสารสำคัญมันไม่สามารถออกฤทธิ์ได้ คือขมิ้นชันเนี่ยมีความคงตัวที่ต่ำพอมันกินเข้าไปปุ๊บเข้าไปที่ลำไส้เล็กส่วนต้น น้ำดีก็จะไหลลงมา ซึ่งมีความเป็นด่าง ก็จะทำให้ขมิ้นชันเนี่ยก็เรียกว่า decompose หรือเกิดการสลายตัวของเจ้าสารเคอร์คูมินอยด์เนี่ยภายใน สิบถึงสิบห้า วินาทีเท่านั้นเองนะครับจากจากไอ้ข้อด้อยเหล่านี้นะครับ ทีมงานวิจัยของเราได้มาทำวิจัยนี้ประมาณ เก้า ปีที่แล้ว เราทำให้ขมิ้นชันเนี่ยอยู่ในรูปของ micelle อณูมันจะเล็กเล็กขนาดไวรัสแล้วมันถูกห่อไว้ด้วยสารกลุ่มโพลิเมอร์ตัวหนึ่งนะครับพอเรากินเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจึงสามารถทนต่อสภาวะความเป็นด่างร่างกายได้ แล้วด้วยการที่อณูมันเล็ก มันจึงสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเข้าไปได้ แล้วนำนำไปสู่ของการรักษา ไม่ว่าจะเป็นลดของการอักเสบนะครับโดยเฉพาะโรคโรคกระเพาะโรคตับอักเสบ อันนี้จะได้ผลชัดเจนและดีมากแม้แต่ข้อเข่าอักเสบ ครับเราเริ่มต้นการประกวดที่ไต้หวันที่ฮ่องกง จากฮ่องกงเราไปที่มอสโกประเทศรัสเซีย กรุงโตรอนโตประเทศแคนาดา โรมาเนีย นะครับ ปรากฏว่าทุกประเทศที่เราเข้าไปทำการเอ่อเอาผลงานเราเข้าประกวด เราประสบความสำเร็จคือเราได้ชนะเลิศรางวัลเหรียญทองทุกประเทศ เรามีรางวัลติดมาประมาณถึงวันนี้นะครับ ยี่สิบสามสิบ รางวัลเข้าไปแล้วครับ คือบางบางประเทศเราไปนี่ได้หลายรางวัลเลยครับ
I'm also concerned on the prevention much more than treatment. ทางโรงพยาบาลก็มีนโยบายที่จะใช้การรักษาโรคแบบทั้งแพทย์แผนปัจจุบันและก็แพทย์แผนไทยเพื่อจะรวมกัน โดยใช้คอนเซปต์ของเราที่ว่าเราต้องควรจะชะลอโรคชะลอวัย เพื่อจะไม่ให้ โรคนั้นเกิดขึ้น หรือว่าถ้าใครเป็นแล้วก็เป็นช้าหน่อย เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นนโยบายที่สำคัญคือการป้องกันดีกว่าการรักษานะคะ หลายพันปีแล้วนะคะว่าเราก็ใช้สมุนไพรตอนที่เราไม่มีแผนปัจจุบัน คุณสมบัติของสมุนไพรนี่แหละค่ะ มันมีหลากหลาย แล้วเราก็สามารถจะหาเองได้ แล้วก็อยู่ในบ้านเรา ค่าใช้จ่ายก็ไม่สูง มันมีประโยชน์อะไรเราจะมาวางให้มันชัดเจนมากขึ้น เช่น พวก ขมิ้นชัน ซึ่งอาจจะใช้จะช่วยเรื่องโรคกระเพาะ โรงพยาบาลนี้เราจะใช้สมุนไพรที่มีการรองรับโดยการวิจัยหรือว่ามีการการศึกษาแล้วก็ให้มันชัดเจนจะทำให้มีการยอมรับสูงขึ้นนะคะ และขณะเดียวกันเราก็จะดูว่าผลข้างเคียงของยาที่มันจะเกิดยังไง เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการรักษาด้วยสมุนไพรและการรักษาอันนี้ก็เป็นรักษาทางร่วม เราไม่ใช่ใช้สมุนไพรโดดๆอย่างเดียวก็ได้ เราก็อาจจะสามารถจะใช้ทั้งแพทย์แผนปัจจุบันควบคู่กับสมุนไพร